มันมีเรื่องที่อันนี้เนี่ยปรากฏว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ไปติดตามเนี่ยนะฮะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกรณีเหตุการณ์เงินหายจากบัญชี
อืม
คือเรื่องนี้มันแปลกมากคุณผู้ชมฮะตอนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นคือโทษทีเงินที่หายจากบัญชีเนี่ยมันประมาณ 500,000 กว่าแล้วตัดภาพไปที่ผู้เสียหายหน่อยก็ได้ตอนกำลังนั่งไหว้พระเห็นบอกว่าขอพระอินทร์พระพรหมเจ้าคุงเจ้าคุณพ่อแม่ช่วยหน่อยเงินหายไปจากบัญชีทั้งที่ไม่เคยกดไม่เคยโหลดแอปอะไรต่างๆมีเสียงตอนอธิษฐานจิตกับพระพุทธรูปเอาลองฟังสักนิดหนึ่งก่อนฮะ
ค่ะ
พญาอินทร์พญาพรหมคุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่ขอให้บันดลบันดาลขอให้เงินของข้าพเจ้าแกกับลูกสาวกับให้ได้คืนในเถินให้คุณพระคุณเจ้าซอยในเด้อจังไดก็ซอยลูกซอยหลานมีเงินสำนันเองมันหายไปกะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่เทวบุตรเทวดาซอยบันดลบันดาลให้ผู้ขาได้เงินให้เบญจวรรณได้เงินคืนในเด้อค่ะ
ครับ นี่เอาสั้นๆแล้วเปิดภาพคุณพี่เขาเลยพี่เบญจวรรณวันนี้เราส่งน้องนุ้ยมาติกาไปตามเรื่องนี้
คุณเจ้า
ฝากคุณผู้ชมดูข่าวนี้คุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาและชวนเด็กมาดู
ขอให้บันดลบันดาลขอให้เงินของข้าพเจ้า
อืม
ข่าวนี้ได้ด้วยตัดภาพไปที่เบญจวรรณวันนี้หน่อยนี่ฮะแกเครียดมากคุณผู้ชมฮะแกซดน้ำยาล้างจานนะฮะแกจะฆ่าตัวตายเงินหายจากบัญชี
อืม
500,000 กว่าผมเล่าอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมฟังช้าๆแล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเพราะเราก็ถามบอกพี่มั่นใจนะว่าเงินพี่หายจาก
อืม
500,000 แฟนแกอยู่เมืองนอกแล้วแฟนแกจะโอนเงินมาให้เนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
80,000 โดยแกก็ดีมากเพราะแกเป็นภรรยาที่รู้ว่าผัวทำงานหนักแกก็จะเจียดเงินแกเนี่ยนะฮะ เอาเก็บไว้อีกบัญชีหนึ่งเพื่อเอาไว้สร้างบ้านแกบอกพี่ไม่ได้กดอะไรเลยอะโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะแต่เงินมันออกคุณผู้ชมฮะผมจะกางผังตัวนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วเราฟังช้าๆทีมงานเปิดผังเส้นทางการเงิน
อืม
530,000 เต็มจอเลยก็ได้ฮะเพราะคุณผู้ชมฮะด้วยความเคารพขอเอ่ยชื่อธนาคารหน่อยนะเพราะจะได้เข้าใจข่าวไปพร้อมกันคุณผู้ชมอย่างนี้สามีของพี่เบญจวรรณโอนเงินให้เดือนละ 80,000 ครั้งแรกเลยคุณผู้ชมฮะดูจากซ้ายไปขวานะฮะ พี่เบญจวรรณจะเอาเงินผัวเข้าบัญชีกรุงไทยแต่เธอก็รู้ว่าผัวอยากสร้างบ้านเธอก็เลยสำหรับบัญชีกรุงไทยเนี่ยจะเป็นพวกเงินค่าใช้จ่ายกินอยู่อะไรต่างๆเธอก็แยกเงิน
อืม ค่ะ
80,000 ไปอีกก้อนหนึ่งเข้าสู่บัญชีธนชาต
อืม
โดยบัญชีธนชาตที่คุณผู้ชมเห็นมันจะเป็นบัญชีที่เก็บเงินสร้างบ้าน น่าสนใจตรงไหนไหมฟังช้าๆนะเท่ากับเธอมี2บัญชี กรุงไทยคือเงินใช้จ่าย
ค่ะ
ธนชาตคือเงินจะสร้างบ้าน ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะความแตกตรงไหนรู้ไหมความมันมาแตกตรงที่ว่าเบื้องต้นญาติจะมาขอยืมเงิน
อืม
200,000 เธอก็เลยจะไปเบิกเงินจากบัญชีของธนชาต
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะปรากฏเงินบัญชีธนชาตหมดแล้ว เธอบอกเฮ้ยหมดได้ยังไงก็ฉันเจียดจากบัญชีธนชาตเอาไว้เก็บเงินสร้างบ้าน หลังจากนั้นก็เลยเช็ค สิ่งที่แปลกคืออะไรป่ะธนาคารบอกเดี๋ยวก็อันนี้ตามเธอเล่านะธนาคารบอกถ้าจะแจ้งความคิดดีๆนะ
อืม
เธออาจจะโดนแจ้งความเท็จ
ค่ะ
ปรากฏเบญจวรรณก็งงเอ๊ะฉันจะโดนแจ้งความเท็จได้ยังไงก็เงินฉันหายสุดท้ายไปเช็คดูผลสรุปคุณผู้ชมฟังนะฮะธนชาติที่เธอฝากเอาไว้เพื่อจะเก็บเงินสร้างบ้านเจ้าหน้าที่ไปเจอว่าเงินจากธนชาติไหลกลับไปยังกรุงไทย
อืม อืม
ไหลกลับไปบัญชีต้นทางคือกรุงไทยแล้วบัญชีกรุงไทยไหลออกไปจีนฮะ
ค่ะ
เข้าใจแล้วไหม กลับไปที่เบญจวรรณเต็มๆน้องนุ้ยมาติกาบอกขอดูสลิปสิคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เบญจวรรณก็บอกเอาสลิปให้เราดูมันจะมีสลิปเงินที่ไหลไปจีนกับเวียดนามมันจะทยอยออก10,000 20,000นี่ฮะตาม statement ที่คุณผู้ชมเห็น กรุงไทยคือบัญชีผัวเอาง่ายๆ
ค่ะ
ธนชาติคือบัญชีสร้างบ้านอยู่ๆเงินจากธนชาติไหลย้อนกลับเข้าสู่กรุงไทยและของกรุงไทยกระจายไปยังจีนและกระจายไปเวียดนาม เธอบอกเธอไม่ได้กด แล้วเงินไหลไปได้ยังไงวันนี้อยากให้ฟังเสียงเธอก่อนเพราะเธอกินน้ำยาล้างจานจนกระทั่งไปนอนโรงพยาบาลมาเธอไปไหว้พระแล้วจริงๆเธอบอกว่าจริงธนาคารเนี่ยเคยติดต่อเธอมาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้เธอก็นั่งรอทั้งวันอยู่ๆธนาคารไม่คืน
ใช่ค่ะ อืม
ฟังเสียงเธอให้สัมภาษณ์ก่อนฮะ
100% เลยค่ะเรามั่นใจค่ะเราไม่รู้เรื่องเราไม่ได้เป็นคนทำก็ไม่ยังไงนะคะขอให้แค่ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้เราก็ แค่นั้นแหละค่ะก็ยังมีหวังค่ะ <laughs> อยากได้คืนเพราะว่ามันเป็นเงินเก็บของเราทั้งหมดนะคะทางแฟนก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็ให้กำลังใจบอกเงินแค่นี้เดี๋ยว 3-4 เดือนก็ได้คืนแล้วก็บอกอย่างเงี้ยค่ะก็แอบอยู่ค่ะแต่เราก็มั่นใจอะว่า มันคง ไม่อะไรขนาดนั้นน่ะมัน วันหนึ่งน่ะมัน 5-6 ครั้งนะคะสลิปอ่ะ ยอดโอนอ่ะ ยอดละ10,000 20,000บ้าง 30,000บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่เราก็มาแจ้งความเนาะเราบริสุทธิ์ใจอ่ะเราไม่ได้เป็นคนทำมันชั่ววูบนะคะมันคิดมากนะเงินเก็บเราอะ วันหนึ่งคืนหนึ่งเพราะว่า กำลังใจเขาเยอะอะค่ะญาติพี่น้องก็มาให้กำลังใจ กินไปแล้วค่ะ กินไปแล้วเข้าโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้เราก็เลยถามเบญจวรรณบอกเบญจวรรณเอางี้เงิน
อืม
กรุงไทยไปธนชาติธนชาติวนกลับเข้ากรุงไทยกรุงไทยกระจายไปเวียดนามกับจีนด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจมีภาพน้องๆที่บ้านไหมล่าสุดใครจับมือถือด้วยความเคารพตอนแรกเนี่ยเบญจวรรณบอกไม่ให้ใครจับ
อืม
เด็กเล่นมือถือไม่เป็น
ค่ะ
ปรากฏคุณเบญจวรรณมีลูก2 คนฮะ แล้วลูก สุดท้ายเธอยอมรับเธอให้ลูกเล่นเกม
อืม
เปิดผังขึ้นมาให้ดูหน่อยลูก2 คนมี7 ขวบกับ4 ขวบ
ค่ะ
แล้วก็เบญจวรรณปรากฏว่าผังตัวนี้ฮะทีมงานนี่ฮะ คุณผู้ชมครับ เบญจวรรณยอมรับไหมว่าสุดท้ายตอนแรกที่บอกมือถือจับคนเดียวให้ลูกจับด้วย
คือมีลูกชาย2คนก็คือ7ขวบกับ4ขวบเนี่ยค่ะลูกชายจะเล่นเกมและทุกครั้งที่ลูกชายแต่เธอบอกแบบนี้บอกว่าทุกครั้งที่ลูกชายจะโหลดเกมในมือถือตัวเธอเองรับรู้ตลอดแต่เธอก็ยืนยันว่าการโหลดเกมทุกครั้งไม่มีลิงก์แอบแฝงหรือสปายแวร์อย่างใดเป็นแค่เกมธรรมดา
แป๊บหนึ่งนะ โหลดเกมจากอะไร
โหลดเกม
Android หรืออะไร
อันนี้ไม่ได้บอก
หรือจากหน้าเว็บ
ค่ะ
อันนี้ด้วยความเคารพพี่เบญจวรรณต้องตรวจให้ละเอียดคือธนาคารเนี่ยเขายืนยันมาว่าคนใกล้ตัวคุณเบญจวรรณนั่นแหละกดแอป ซึ่งถ้าสมมติด้วยความเคารพนี้ไม่ได้ปักปำนะสมมติเด็กโหลดมันสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้คุณผู้ชมก็รู้ใช่ไหมโหลดมั่วซั่วไม่ได้นะฮะยิ่งถ้าเป็น Android หรือ iOS เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะมันแทรกซึมได้ตลอด
ค่ะ
แล้วประเด็นคือที่เด็กโหลดเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเจอลิงก์ไอ้พวกนี้หรือเปล่า
ใช่เพ
ล่าสุดตำรวจว่ายังไงบ้างเพราะธนาคารยังบอกยังไงก็ต้องเรื่องใกล้ตัว
ราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งนะคะทั้งเรื่องที่ตัวผู้เสียหายมีการโอนเงินออกไปเองโดยการหลงลืมหรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือการกดโหลดเกมหรือว่าลิงก์ออนไลน์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นมิจฉาชีพเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบเพราะว่ามันอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ลูกชายหรือผู้เสียหายโหลดแอปเข้ามาเนี่ยแล้วปรากฏมันมีแอปที่มันเป็นของพวกมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาเนี่ยโหลดเข้ามาด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจ
นี่ คุณผู้ชมฮะทุกวันนี้ท่านจะโหลดอะไรเนี่ยนะคือ
ค่ะ
มันเสี่ยงมากถูกไหม
ใช่ ค่ะ
ต้องเข้า Play Store ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องแบบให้มันมั่นใจอ่ะ
App Store ของ Apple ค่ะของ iPhone
มีอันอื่นด้วยจ้ะของ Android ด้วยเนี่ยนะฮะ
Android ก็เป็น Play Store ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพูด Apple อย่างเดียว <laughs> Android ก็เข้าได้เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแต่พวกนี้มันจะถือว่าเขาตรวจทานให้แล้วแต่ประเด็นคือไปโหลดอะไรมาเนี่ยแหละวันนี้มีเสียงตำรวจด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีเสียงตำรวจค่ะท่านพันตำรวจเอกอนันต์ทองบันเทิงผู้กำกับสภ.หนองสองห้องที่พูดถึงการตรวจสอบ เรื่องเส้นทางทางการเงินแล้วก็ประเด็นที่ยังไม่ตัดทิ้งค่ะ
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับมีการสงสัยว่าเนี่ยแอป บัญชีธนาคารเนี่ยตรวจสอบแล้วเงินหายไปในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะ ในส่วนของตำรวจนะครับก็จะต้องสอบปากคำนะครับพยานที่เกี่ยวข้องทางเจ้าตัวทางเจ้าที่ธนาคารแล้วก็จะมีการตรวจพิสูจน์ พยานหลักฐานต่างๆนะครับ อาจจะต้องขอเพราะพยานเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นธนาคารหรือว่าทางส่วนของเจ้าที่เครือข่ายโทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีการ ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยในการโอนเงินหรือว่ารับโอนเงินโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบหรือไม่นะครับซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วว่าธุรกรรมทางออนไลน์นะครับมันไม่สูญหายไปไหน มันจะถูกบันทึกอยู่
ทั้งหมดนี้เรื่องนี้ต้องระวังแล้วแหละ
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอันนี้บางทีเราไม่รู้ว่าเด็กกดอะไรถูกไหมฮะ